เอาไม่มีคนขับ เอาไม่มีคนถ่าย เฮ้ยจะให้ใครถ่ายให้ดีวะ สมชาย
เอา
ถ่ายคลิปให้พี่หน่อย
พี่26มีอะไรช่วยครับ
ถ่ายคลิปให้พี่หน่อยดิ
โอเคครับ พี่26มีอะไรช่วยครับ
ถ่ายคลิปให้พี่หน่อย
ถ่ายคลิปไปทำไมพี่
ก็จะเอาไปประกวดกับคูโบต้าเพชรบูรณ์ไงคูโบต้าเพชรบูรณ์เขามีไถโชว์กดแชร์ไง
แล้วเราได้อะไรพี่
คูโบต้าเพชรบูรณ์เขามีรางวัลที่ 1 2,000 บาทที่ 2 กับที่ 3 1,000 บาทที่ 4 และที่ 5 500 บาท
โอเคจัดเลยครับพี่ ยาวไปเลยพี่ยาวไปเลย พี่สุดยอดครับพี่สุดยอดมากเลยโหได้ที่หนึ่งแน่นอนนะ ยาวไปเลยพี่พี่ โอเคพี่ เรียบร้อยครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับ เอ้ารีบกลับไปไหนแล้ว
เอ้าผมก็ไปถ่ายของผมบ้างสิ
โอเคโอเคขอบใจมากครับสมชาย
ง่ายๆ เพียงแค่ถ่ายคลิปการทำงานรถแทรกเตอร์คูโบต้าด้วยมือถือของท่าน โพสต์ Facebook พร้อมติด #คูโบต้าเพชรบูรณ์ #ไถโชว์และกดแชร์ พร้อมเปิดสาธารณะ เพียงแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกับคูโบต้าเพชรบูรณ์มูลค่า 5,000 บาท รางวัลที่ 1 มูลค่า 2,000 บาท รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลละ 1,000 บาท รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 รางวัลละ 500 บาท ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2564 อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ